อืม เออเด้อผู้ ผู้ผักบงเรา ผักชีนี่ ใกล้เข้าบ่อันนี้ โอ้มันยังกล้ายังต้นเข้าอันนี้ หืม กล้ายังอันนี้ โอ้ยเออ เด็ดเป็นบ่เจ้าฮะ เออผู้หาเด็ดแล้วมันป่งขึ้นอีกเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะมาพ้อกันมื้อนี้เนาะทางเฮาก็สิมาแวะเยี่ยมยามทางน้องเข็มเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องมา แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวถามข่าวเนาะ ความเป็นอยู่ของเพิ่นเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อหลายยามมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะมาหาน้องไอเดียแน่แล้วก็แวะมาหาทางน้องเข็มเลยพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะมื้อนี้ก็มีลมออกมาพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็มาหาทางน้องเพิ่น ก็บ่ได้มาก็ หลายมื้อแล้วเนาะที่บ่ได้มานี่ก็ได้ปะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาพี่พาน้องเข้าไปถามไถ่ทางเพิ่นซะก่อนว่าเป็นจั่งใดเนาะอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนอยู่บ่ทางครอบครัวน้องเข็มนี่เป็นจั่งใดเด้เนาะก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ติดตามรับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะทางเฮือนน้องเข็มเพิ่น เป็นจั่งใดเด้อันนี้กอไม้เพิ่น เพิ่นแทงไว้กินหน่อมันบ่เนาะ โอ้ พี่เบิ่ง หน่อไม้เกิดอยู่บ่นี่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการเสียเวลา สิพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวของเพิ่นก่อนเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนอยู่บ่เด้เนาะ อืม ใจเป็นจั่งใดผักหญ้าค่าหุ่นหมักพริกหมักพายเพิ่น เป็นหมากเป็นหน่วยเบิดแล้วบ่นี่ ใช่ อืมนี่ เป็นกะบ่ดกเนาะหมักพริกเพิ่น อืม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 เด้อโอ้ โอ้โตผักหอมเพิ่นโอ้ มะเขือ อืม ผักหอมผักบัวผักชีไปทางใดกันเบิดเด้นี่ฮะคือมิดอ่อนซ้อนแท้ทางนี้โอ้ผักคนนี่บ่ได้หดบ่แห้งแท้นี่นี่อืมอ่าๆโอ้เฮือนแม่ค้าคือหกแท้มานี่อ่าสบายดีโอ้ไปใส่กันเบิดอยู่สองคนนี่แหละอืมพ่อแม่ไปใส่ซันเฮ็ดหยังอยู่ในเฮือนน่ะเพิ่นอาบน้ำโอ้อาบน้ำพ่อได้สะเออเออเอออ่าออกมาสบายดีอ่าบ่ได้พ้อกันแต่ดนแหละอืมหัวลมหัวหนาวออกเนาะ
เลย
เออเออเอานั่งไกลกันแท้บ่เข้ากล้องแล้วอันนี้เออ <laughs> จังได๋นางต้นข้าวฮะคือหัวยองแท้อันนี้บ่
ว่าสิอาบน้ำให้
มาแต่ไสอันนี้ฮะไปเล่นขี้ดินมาจักบ่เอ้ยบ่เป็นจังไดอยู่ได้ได้กินได้ได้บ่ได้มาแต่ดนแหละ <laughs> อืมเอาไผไปโรงหมอ
เป็นลิ้น นั่นเฮาก็มาแต่โรงหมอ เอาลูกไผ่ไปได้ลูก
โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้
<laughs>
อืมได้อยู่ไสโรงหมอไส
โรงหมออันร้อยเก้าหั่นเด้
โอ้เอาคือบ่เว้าบ่ว่าแนวใดได้แต่ดนแล้วบ่
เพิ่นเอาไป ได้ได้หาหกมื้อแล้วเฮาก็มาเช้านี้
อื มได้ยากบ่จังว่าไปได้อยู่โรงหมอ
โดย
โอ้ได้ผู้ชายออกเองบ่คือเพิ่นพาออกบ่
ผู้ชาย เพิ่นบ่ออกเองแล้วเพิ่นเอาไปโรงหมอแล้วก็เพิ่นเบิ่งให้แล้วบ่ได้ผ่า
โอ้พากันไปโรงหมอ
โดย
โอ้บ่จักเด้ <laughs> เพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าเอาล่ะนมมาให้กินนะลูก
<laughs> โดยก็ เออ
โดยโดยอ่า
บ่ได้อันนั้นบอกแล้วบ่อยากรบกวนนะ
อืมบ่เป็นหยังก็ฮู้ข่าวฮู้ข่าวเนาะก็ไปเยี่ยมไปยามอยู่โรงหมออ๋ออือๆๆๆ
เลย ไปเอา
ได้ผู้ชายติ
เพิ่นโทรมาโดยเพิ่นโทรมาบอกแล้วก็ไปกลางคืนเลย
เอ่อลูกชายได้มาอยู่บ่
ลูกชายบ่ได้มาลูกชายบ่ทันได้บิดค่าบัตรเด้จ้ะ
โอ้ อ๋อๆๆก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย โดย
เออได้แล้วผู้ชายติออกมาแล้ว
โดย โดย
อืมอยู่ไฟแล้วบัดนี้เนาะ
อยู่ไผอะ
อืมๆๆอืมเป็นมันยังขี้ขี้โมกหล่อแท้กินขนมหลายจังนี่บ่
<laughs> เป็นหวัด <laughs> บ่ได้กินแหละ
ฮะเออมันลมเนาะหัวลมออก
เลย จามลูกชิ้นไปเลาะขายแล้วพอดีเบิด
มานี่บ่ขายบ่มื้อนี้
มื้อนี้หั้นเราก็มาฮอดมื้อนี้หั้นเลย
อ๋อ
บ่ทันได้อั่นไปเอาเครื่องมื้อนี้หั้น
อืมขายเลาะขายได้ขายอยู่บ่
แต่มื้อนั้นพู้นแหละ ได้ขายอยู่ก็กำไรบ่หลาย
เออ โอ้ก็ค่อยไป
<laughs> ถุงหนึ่งสี่สิบเลยเด้จ้ะ
เออ
ได้ถุง ได้ถุงหนึ่งเจ็ดพันกีบ
อื
<laughs> เลย
มเอาเอาแลหั้นก็ได้เก็บนิดเก็บหน่อยไปแต่พอ
ต้นข้าวกินเด้ กำไร
ทุนขายกำไรให้ลูกกิน
ต้นข้าวจักหน่อยยากจักหน่อยยากเลยต้นข้าว
เนาะ ต้น เอ ต้นทุนนี่เอาไว้ กำไรมันให้ลูก
แม่เว้าอย่าพาวกินแม่ว่าเอาไว้กำไรก่อนแม่ว่า
<laughs>
ถ้าเบิ่งกำไรมันสิได้เท่าใดแม่ว่า
บ่
ให้เฮากินดีกว่าว่า
<laughs> เออ เออ ๆ กินแล้วแหล้วเนาะนาง เออ ทุนขายกำไรก็กินแหละ เออ มีแต่ขายบัดบ่ได้กินแล้วลูก
เลย
เนาะ
หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมายันลุบสิเป็นอื่นละ
<laughs> ค่อยได้ค่อยไปน่ะ
เลย
ได้เทื่อสิบเทื่อซาวก็เอา บ่บ่ได้ก็พอได้ให้ลูกกินก็เอาแหละกำไรมัน
เลย ทุนทุนยังตั้งไว้อยู่
อืม นั่นแหละ
กำไรบัด
อย่ามัน
ต้นข้าว
อันเพิ่นเว้านั่นกำไรแล้วอันเรากินน่ะ เออ
เอื้อยเขาบ่กินดอกเอื้อยน่ะ
กำไร เอ้าก็กินแน่กว่า
ใหญ่แล้วเด้
นะก็กินแน่กว่าเห็นว่าก็ได้
ประหยัดเพิ่นเว้านะ อยากอยู่แหละ
กินโลด สิเป็นหยังมันสินั่นหยังเนาะ ทุนขายกำไรกินหั้นแหละ
แม่บัดย้านลุบ
โอ้ บ่ลบดอก เราก็นับเบิ่งหั้นเนาะ ใครกว่าทุนหายกำไรเบิดเด้เนาะน้องเข็ม
เลย
อันนี้ทุนยังเบิดแต่กำไรมันก็อย่าแล้ว
โดย
<laughs> เออ ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปหั้นแหละ
เลยว่าลูกไผ่ออกแบบไผ่ก่อนกระเทินมัน
อื
บัดบ่มีผู้ไปเบิ่งหั้นนะลูกบ่อยู่แล้วได้ไปแทนลูก
ม อื มอืม ๆ มื้ออื่นนี่ก็โรงเรียนบ่มื้ออื่นนี่ หรือพักบ่มื้ออื่นเข้าโรงเรียนบ่
<laughs> เข้าหั้นแหละ
โอ้ วันจันทร์เนาะ
เข้า
ย้านว่าย้านว่าเพิ่นพักชดเชยวันชาติ
เลยเพิ่นว่าว่าวันจันทร์บ่ละไปนะ
มื้อวันจันทร์ไปมื้ออื่นนี้แหละ
อืม อืม ๆ มื้ออื่นนี่แหละเนาะเข้าโรงเรียน
ไปก็สองสามมื้อก็พักอีกแล้ว
พักหยังอีกบัด
พักบุญบ้านนี่เด้
บุญบ้านว่าวันที่ซาวพู้นบ่
วันที่เช้าวันที่เช้าสองบ่
มันคือสิพักไวแท้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็มื้อนี้ก็วันที่สามนี่
โดย
ลงไปเสียหญ้าวัด
อืม
เพิ่นกับเพิ่น
เอาบุญบ้านนั่นบุญนกแอ่นบ่
โดย
เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่วัดบ่ซะ
เฮ็ดอยู่วัด
วัดตัวนี้หรือว่าวัดอันนั้น
วัดนี่แหละ
วัดโบสถ์นี่บ่
โดย
โอ
วัดโบสถ์นี่นะ
้อือ ๆ ๆ ว่าบุญอันนี้ว่าคนมาทั่วทีปทั่วแดนนะเขาบอก
โดยฮอดอยู่เมืองไทยพุ่นละเพิ่นมานะ
อ๋อ
เพิ่นมาแจกเครื่องแจกของด้วยจ้ะ
อืม คนหลายบ่แต่ละปี
เออ หลายอะ
อืม อือ ๆ ๆ คนหลายได้มาเบิดทั่วทีปทั่วแดนมื้อมันก็สิมื้อนั้นมีบุญก็คาเวียกเลยบ่ได้มาเลยมื้อน่ะผู้ลงเวียกอยู่พู้
อืม เลย
เออ เห็นอยู่เจ้านั่นบอกให้ได้คาเวียกแล้วมันจำเป็นมันบ่ได้ขึ้นมา
เลย
อยู่ดีมีแรงบุญนกแอ่นก่อนสิมาเยี่ยมเบิ่ง <laughs> คันบุญฮอดยอดเกี้ยวเนาะต้นข้าวเนาะ
อยู่ซื่อล่ะ
เออ
อยู่ซื่อ
ให้บุญฮอดยอดเกี้ยวก่อนจั่งสิมา
เลย
อืม มื้อ
กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
เออ
กินแล้วก็พากันมา เลยอยากมาแวะเยี่ยมยามเบิ่ง อยู่ดีมีแรงอยู่บ่ซั้นดอกเนาะ
เออ อยู่ดีมีแฮงเยอะนั่นล่ะ
มันต้นข้าวนี่แหละ บ่อยากร้องเพลงบ่ซุมื้อนี้
ก็ไปเรียนต่อยาให้เพิ่นหั่น
โอ้ไปต่อยาเออเพิ่นเท่าใดเพิ่นเอาเท่าใดฮะ
โดย ต่อยามาให้เพิ่น เอาเอาแต่สามแสนเงินนั่นละ
อืมก็เพิ่นให้ก็หลายมื้ออยู่ล่ะหวะ
เพิ่นให้เจ็ดแปดมื้อบ่
โดย
เอ
เจ็ดแปดมื้อนี่แหละ
อๆบัดเรามีเงินเราก็ไปต่อเอา
โดย
อาบัดเราบ่มีเราก็นั่นพออยู่ก็อยู่กะเราอันนั้นก็ไปต่อเอาอืมเอาเจี้ยอันเก่าหั้นแหละ
โดย โดย
อืมบ่ร้องเพลงโชว์บ่มื้อนี้
ร้อง
ฮะ
ลองลอง
ร้อง
ร้องสิร้องเพลงหยัง
ฟังเพลงแล้วสิพาไปลงใต้แล้วก็เอามาน้องมา
เว้าดังดัง
มาน้องมาเอาเหน็บไมค์ใส่คอดูซะบ่ได้ร้องให้ฟังแต่โดนแล้วเดะเบิ่ง
นั่นล่ะ ไป ไปยืนลองนะ
อ่าพู้นเด้อไปยืนทางฝาพู้นเด้ออ่ะ
ร้องดังดัง
อ้าว
เสียทั้งหน้าทั้งหลัง
เด้อ
อย่าดอกอ่ะหนึ่งสองสามลุย
น้องสิพาไปลงใต้ไปเที่ยวทะเล ลงเลรักภูกากาละน้องสิพาไปตก <coughs> ตกหมึกตอนดึก ทุกวันและบ่นังสงสารและกันสองคนน้องสิพาที่ไปแลนั่งลงนัวลายและกันสักฟ้าที่ไฟกาเฟ่นี่ขอให้สองเรานี้หักกันแต่ลอดไปว่าโวว่าโว
จบแล้วฮะคือบ่มีลีลาคือบ่มีเต้นนำ
ยังบ่ทันได้
หึยามมาใกล้ๆพี่อะหนึ่งเอาตัวใดบาดนี้
เอาเอามาน้องอะ
อ่ะเต้นนำเด้อลีลามาก่อนเสียงพร้อมหนึ่งสองสาม
เอามาน้องมาจะเป็นพันยาของพี่ได้ไหมสิพาไปขึ้นรถไฟโยโยโยสิพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วมึงมันโน
เอา <laughs> ใส่ลืมแล้วบาดนี้บ่เออคิดบ่ออกเลยฮะโอ้อ่ะเก่งเก่งเก่งแน่ได้โยกโยกแหละอ่าอย่าเล่นขี้ดินขี้ดอนหลายมันฝมันหนาวเด้ช่วงนี้เด้ออ่าเล่น
บ่จื่อ
เจ็บนี่แม่
ขี้ เอ้าร้องเพลงก็เจ็บมือบาดนี้โอ้
อยู่ไสล่ะ
สงสัยเสียนปลั๊กบาดนี้บ่จะว่าควัดขี้ดินหลายบ่จ๊ะบ่ฮะ
มีปาก
มีดบาดเฮ็ดหยังจั่งมีดบาดน่ะหือ
มี เห็ดจะราม
หือ
ดินมีด
ไผ ว้าวลิ้นมีดจั่งพอดอกอันนี้ไผสิไปลิ้นมีดบ่แม่นแนวเล่นเนาะเบิ่งเอามาตั้งไว้จั่งได้คุยกันหลายคนอ่าเจ้าไปเล่นมีดมันก็บาดมือแล้วอันนี้เออๆไผสิไปเล่นมีดกะดักกะด้อแนวมันมีคมอืมจะได้น้องเข็มคือบ่ปากบ่เว้าแต่ชะงึมอยู่อันนี้บ่เว้าเป็นอยู่บ่อันนี้เออลองเว้าเบิ่งดูหาจักบาท บ่ได้มีคำเว้าคำว่าหยังเลยบ่เจ้าน่ะ <laughs> ตาช่างเป็นแท้เนาะต้นข้าว หึ แม่บุญบ่ได้มาจักมื้อแล้วจื้ออยู่บ่
จื้อ
จักมื้อ
บ่ฮู้
เอ้า
หนาว
คือว่าจื้อซะ เอ้ย ตั๋วกันแล้วอันนี้ ว่าจื้อว่าบ่ฮู้บัดนี้ อ้า พู้ไปหาลกผักหอมพู้นเด้อให้แม่บุญ เบิดแล้วบ่ผักหอมเจ้าเอามาให้ข้อยเด้อ
ยังเห็นไหมล่ะ
เออ
ผักบุ้งกระปุ่งอยู่
อยู่ซื่อแหละ
บ่ได้อันเอาไปขายอีกบ่ หึ
บอกแม่บุญนะแม่
ไว้ใส่ลาบบ่
เขาจะมาซื้ออยู่สินะ
เออ เขามาซื้อคือบ่หว่านซ้อนอีก
โดยที่บ้านชอนยัง
คือบ่เป็นหมากบ่ดกเนาะหมากพริกมะเขือ
เขาเก็บเก็บได้เลย
บ่ แล้วว่ามันบ่เป็นนะ <laughs> โอ้
เก็บได้เลย
หมากพริกหาบ่เป็นพริก
แล้วว่ามันบ่เป็นหมาก
หมกพริกยังบ่เป็น
อืม คือบ่ใส่ปุ๋ยอีก มีปุ๋ยใส่ปุ๋ยโรยเหง้ามันหั้น
โดย
จักว่าอึ้มขึ้นเป็นหมากอยู่บ่จักหมากพริกคือบ่เห็นเป็นหมาก
มะพริกมันบ่อยากเป็นหมากมะเขือเป็นดกอยู่ได้เก็บเช้านี้เขาเจ้าก็เก็บ
โอ้ โอ้ แล้วว่ามาคือบ่เห็นมีหมากอยู่ดอก เออไค
<laughs> เก็บเนียน
ไคอยู่ดอกมันได้กินแล้วว่ามันปลูกมันบ่มีหมากบ่มีหน่วย
เลย
อือๆๆ
เช้านี้เก็บกินกับป่นกบเช้านี้
อ๋อ กบมาแต่ไสไผไปหา
กบหั่นลูกชายเอามาส่งให้
อืม ให้ลูกชายดุเนาะ
โดยเมื่อเยี่ยมมันเมื่อนอนอยู่พุ่นได้จะนอนอยู่บ่อนลูกได้ไผได้ลูกแล้วก็เพิ่นเอามาส่งให้อยู่หั่น
อืม อื ม อือๆๆ ใกล้กันบ่บ่อนลูกไผ่กับ
โดย ใกล้กันบ้านเดียวกันได้จ้ะ
อืม โอ้ อือ ไปเยี่ยมแล้วก็มา
โดย
หั้นมาเยี่ยมหั้นเลย
โดย
โอ้ เราได้ลูกชายบัดนี้
ให้ลูกชาย
อืม ได้หลานนี่เด้เจ้าน้องต้นข้าวบัดนี้
<laughs>
หึ เห็นแล้วบ่หน้าหลานน้อย
เห็น
เห็นคือไผบัดนี้ คือเจ้าบ่
บ่ฮู้
อ้า
คืออ้าย
เออ
คือพ่อ
คือพ่อ
โดย
อืม เรายังน้อยอยู่ก็สิรู้จักคือไผบ่
คืออยู่ได้คือพ่ออะไร
อื ม อืม คือพ่อติ อ้าเด้อบ่ได้มาหลายมื้อเราก็ได้คิดว่าอั่นน้องต้นข้าวสิจำบ่ได้แหล้ว แม่บุญก็เวียกหลายไปพู้นแหน่ไปพี้แหน่เนาะ
เป็นอะไรอันแม่น้องคำสอนอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อืม ก็อยู่ดีมีแรงอยู่
เลยเพราะอันอ้ายใจดีก็อยู่ดีมีแห้งเนี่ย
แม่นอยู่ดีมีแรงอยู่
เลย
ทางแม่เพิ่นก็บ่ได้คุยกันสองมื้อแล้ว
ผาก
สองมื้อสามมื้อแหละ
เลย
เพิ่นสิคาเวียกเพิ่นแหละ
ฝากความคิดฮอดคิดถึงเพิ่นแหน่เด้อเบิด
โดย
ถึงอ้ายใจดีถึงแม่หนูก็ได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้ลูกก็ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเพิ่นส่งมาเท่าไรก็ขอกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุลูกยังฝากความคิดฮอดคิดถึงหาแม่อ้ายใจดีคือกันให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป
โดย โดย
ส่งมาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยมี
ฝากความคิดฮอดคิดถึงคือกันอ้ายใจดีก็ได้เจ้าคือกันเด้อสาวบุญเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเจ้าก็ได้
โดยโดย โดยโดยเนาะบ่เป็นหยัง
เลย
คะแนนบ่ผิดบ่เถียงบ่ร้ายกันก็เพิ่นก็พอใจแหละอยู่กันกับพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบพร้อมครัว
โดย โดย
อืม ถ้าได้ยินข่าวแนวบ่ดีก็บ่ม่วนใจ
โดยอย่าแล้วเพิ่นก็ได้ <laughs> เข้าใจกันแล้วโดย
เนาะเออ <laughs> อะ ถูกกันถูกกันอืมดีแล้วเนาะ บางเทื่อคนเรามันก็มีแหน่แหละ หากก็ค่อยเว้าค่อยจากัน
โดย โดย
อ่า บ่ให้นั่นมายามใดก็ให้มันมีครอบครัวที่อบอุ่น
โดย
มายามใดก็อยู่พร้อมกันคอกมอกอยู่ซี้ไคแหน่เนาะ <laughs> ทางน้องเข็ม
<laughs> ไปเฮ็ดงานเพิ่นก็ได้
เฮ็ดหยังบัดนี้
ไปก่อกำแพงวัดเด้
โอ้ ที่ว่าวัดอันเราเอาเงินไปมอบตอนนั้นบ่
โดย
อ๋อ ไปเฮ็ดกับหมู่
เฮ็ดกับหมู่
อ๋อ เพิ่นจ้างเท่าใดหั้น
เพิ่นจ้างคือว่าได้ผู้จักได้ผู้เท่าใด
อื
ยังบ่ทันได้เอาเงินนะ
ม โอ้ เพิ่นบ่ได้บอกราคาบ่
บ่เพิ่นเว้าว่าห้องละสองแสนบ่
โอ
แบบนั้นแหละคือว่าว่าซั่น
้ห้องละสองแสน เพิ่นเฮ็ดกันจักคนบัดนี้
โดย สาม
อื
สามคนแต่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้หลายเงินเพิ่นบ่พอเพิ่นเว้านะ
ม โอ้เฮ็ด
ยัง โดยยังข้างหนึ่ง
เฮ็ด เฮ็ดส่ำเพิ่นมีเงิน โอ้
โดย
โอ้ เฮ็ดส่ำงบของเพิ่นเนาะทางที่คนเราไปบริจาคหั้นแหละ
โดย โดย
ส่วนนั้นเราก็ไปบริจาคเพิ่นอยู่ อือไปสมทบใส่กัน
โดย
ทางวัดหยังบุชื่อวัดลืมแล้ว
วัดหยังล่ะ
หลวงพ่อทมบ่
หลวงพ่อทมหลวงพ่อทมบ่
แม่นนะบ่เคยไปจักเทื่อ
ยาพ่อทมยาพ่อทม
อืม ชื่อวัดหยังเราก็ลืมแล้ว
จักวัดหยัง
อินพรหมใช่บ่ คือว่าซี้แหละ ลืมชื่อวัดแล้ว ที่เราเคยไปมอบเงินนั่นเด้
โดย
อ่า จ้ะ อ่ะ แวะมาเยี่ยมยามมื้อนี้ก็มีแต่สิขอโตไปแล้วบัดนี้
โดย
โดนๆมาพ้อกันเทื่อหนึ่ง
อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าก็ได้
โดย โดยเนาะ
คิดฮอดได้บ่ได้มาก็ได้
ทางน้อง บ่เออ
ว่าสิโทรหาก็ย้านรบกวนเพิ่นคิดฮอดอยู่
เออก็ไปเวียกหั้นแหละค่ำมาก็นอน
เลย เลย
คุยเวียกคุยหยังแล้วก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วก็นอน ตื่นมาแล้วก็ไปคือเก่าหั้นแหละเนาะบ่ได้มาทางนี้ก็ไปทางใหม่
เลย เลย
อืม เพราะว่าหลายทางไป ไปหั้นไปนี่ เพื่อสิได้มาเยี่ยมมายามก็บ่ได้แม่นของง่ายปานใด
เลย
<laughs> อ่า ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงหั้นแหละเด้อ น้องเข็มตั้งใจเรียนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เรียนไปซะก่อน เรื่องไปไทยค่อยว่ากัน
อยากไปจมอยู่
เออ <laughs> อยากไป
โดย
เอ้ย เก่งอยู่บ่เฮ็ดงานนี่
แม่ว่าสิบ่คิดฮอดแม่บ่แม่ว่า
อืม
บ่คิดฮอดดอกเพิ่นว่าคิดฮอดก็สิอดเอาเพิ่นว่า
เออ อยากไปอีหลีนี่
โดย
อยากไป อืม ไปไปสิเฮ็ดเฮ็ดงานนี่มันบ่ได้นั่นไดคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ไดบัดลงร่ำลงเรียนอีกให้เรียนก่อน
สิบ่คิดฮอดแม่บ่บอกแม่บุญนะแม่
เรียนไปก่อน
สิบ่คิดฮอดแม่พ่อบ่
ให้ อืมเพิ่นปิด
<laughs> ไปแล้วก็ว่าก็เว้ได้ไปเมืองไทย
อื
<laughs>
ม
แม่อุ้มมาเลย
ฮะ
ดินไปตก
อุ้มเอาฉันอุ้มมาเลย
ไปอุ้มรถ
ดินไปตกเอ้ยตีนไปตกดินบ้านเพิ่นน่ะหัวใจตกคือหยังนี่
<laughs>
<laughs> บ่ได้คือเจ้าอยู่ซี่ใด
อยู่ได้บ่ไป
ป้าหมาน้อยคือนั่นแท้น่ะโอ้โหระวังมันหลุดมือเด้อ
บ่นาง <laughs> ว้า
โอ้บ่มีมัดบ่ ฮะ
<laughs> อุ้ม
อุ
แพ้งหมา
ย ได้สิมาลักเอากันพะแลง
<laughs>
ให้ข่อยบ่ ให้ข่อยบ่จักโต ฮะ บ่
บอกแม่บุญแม่สิให้แม่บุญบ่ลูก ฮะ
ให้ข่อยอยู่บ่มาน้อยฮะ
<laughs>
โอ้หลุดมือเนาะแตกต่อยนะฮะ อื
ป้าลงหลับไปลง
ม อ่ะซั่นข่อยสิขอลาเมื่อแล้วบัดนี้เด้อ อ่ะพุ่นแหละมื้อหน้ามื้อในสั่งสิแวะมาเยี่ยมใหม่บัดนี้เนาะ
เลย เลย
อ่าสบายดีเด้ออีหล่ะ
สบายด
สบายด
เด้อีสีบายดี อ้าวว่าสิเมื่อเพิ่นก็สิเก็บผักให้โอ้บ่ต้องเอาหลายแล้วพอแล้ว อืม อืมอืมอืม อืม เออเด้อผู้ ผู้ผักบุ้งเรา ผักชีนี่ ไก่เข้าบ่อันนี้ โอ้มันยังกล้ายังต้นข้าวอันนี้ หืม กล้ายังอันนี้ โอ้ยเออ เด็ดเป็นบ่เจ้าฮะ เออผู้เฮาเด็ดแล้วมันก็ป่งขึ้นอีกเนาะ อืมพอแล้วผักหอมไม่หลายอืม เออเด้อผู้ โอ้มันเข้าทางใดคือว่าแอ้มอยู่ โอ้ จงห้องแท้นี่เนาะ กกผักขมน้ำคือบ่เสียออกจังได๋ก็เหยียบเด้ออีหล่ะ อ่า เด็ดเป็ดอยู่บ่เจ้าอะ เห็นบ่น้ำฮะ หือ อืมระวังเหยียบน้ำเด้ อืม อืม โอ้ตะพี่ชาบออกเด้อนี่กกอันนี้น้ำมันนี่ อืมโหเพิ่นมักพริกเพิ่นบ่เว้นหมากติ
พริกมันยังบ่เป็นหมากฮะก็เป็นดอกพริกน่ะ
อืม
ก็เป็นดอก
มันบ่มีขี้ฝุ่นมาจัก
เอาเอามาใส่ชุดนี้เอามาใส่ชุดเบี้ยพริกแน่
อืม อืมโห โอ้ผักหอมนี่เหี่ยวขึ้น ผักชีนะเนาะก้อยกุ้งเด้ อ่าพอแล้วบ่ต้องเอาหลายดอก อืม พอเมื่อไตต้มมาม่าพอแหละ ไว้มันงามก่อนไป
เมื่อเลยลวกกิน
อืม โอ้กก
ต้นขาวหาลวก
กกผักหมนี่หลายซ้ำเหยียบน้ำมัน
ไว้อ้อม
เอาช่างหลายแท้นี่ นี่ถุงยางอยู่บ่ เอ
เอาหาถุงยางก่อน
อ เอาถุงยาง นี่วะถุงยางน้อยพอได้นะ เออต่อมาได้พักได้มีบาดนี่ เป็นหยังเดี๋ยวแม่บุญไปใส่กระตารถก็ได้เนาะ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วมะเขือไว้หั่นแหละมะเขือในใส่บ่มีมันหมาก <laughs> พอไว้ไว้ให้มันใหญ่
เก็บ
เออมา
มากับไผ
มากับลูกชาย
เออภูเขามานะ <laughs> เลย
เอ ออ่ะขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆ อ่าตั้งใจเรียนหนังสือหนังสือเด้อ มึงแน่เสือหัดคอนุ่งทั้งหน้ามาทั้งหลัง <laughs> เอออาจารย์ในบุญขอตัวกลับก่อนนะสบายดีเด้อ
หนุ่งเอง สบายดี
อ่าขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
เลย
มาหาเพิ่นมื้อนี้ก็เอาผักมาต้อนคือเก่าผักหอมกับผักบง อ่าจังใดก็พูดละมีโอกาสเด้อสิแวะมาอีกเด้อ
เลย
เอออ่ะไปก่อนบัดนี้เนาะ
นี่มาเลยสบายดีล่ะ
เออลูกชายอ่ะนั่นล่ะพักนะสบายดีสบายดีอ่ะ กำลังสิเมื่อไปเมื่อ <laughs> โอ้ยเกือบเหยียบมาหน่อย เออเกือบคอยเหยียบมาหน่อยเจ้าเลยได้ ไป พี่นางเอ็นฮะ อำลาพาจากไปก่อนมันที่พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสก่อนขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ขาดโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี